การย้ายตัวของชนาธิป สรงกระสินธ์มาสู่ BG ปทุมด้วยราคา 70 ล้านบาทเป็นข่าวใหญ่ที่ไทยและในทางกลับกันมันก็เป็นข่าวใหญ่ที่ญี่ปุ่นด้วย สื่อกีฬาทั้งหมดในญี่ปุ่นนำเสนอประเด็นนี้ และความเห็นของแฟนบอลล้วนพูดเป็นถ้อยคำเดียวกันคือ เสียดาย ขอยกตัวอย่างคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นมาให้ดูบางส่วน คอมเมนต์ 1 เขาย้ายทีมด้วยค่าตัวมหาศาลทำเงินให้ซัปโปโรส่วนคาวาซากิหักลบแล้วก็ไม่เสียหายหนักมากชนาธิปคือผู้เล่นชั้นยอดและผมก็อยากเห็นเขามากกว่านี้ในเจลีกมันช่วยไม่ได้จริงๆ คอมเมนต์ 2 เป็นเกียรติมากที่ได้ดูคุณระเบิดผลงานในประเทศญี่ปุ่น ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักมาหลายปี ถ้าอนาคตคุณกลับมาญี่ปุ่นอีกครั้ง มาอยู่กัมบะโอซาก้าแทนนะแทนที่จะไปอยู่กับสโมสรที่ปิดกั้นโอกาสที่คุณจะฉายแสง พูดก็พูดเถอะคาวาซากิพวกนายคิดจะทำอะไรกันแน่นะ คอมเมนต์ 3 กลับมาที่ซัปโปโรได้ไหม ทิศทางของความเห็นไม่มีใครสมน้ำหน้าชนาธิปแต่ทุกคนตั้งคำถามว่าทำไมนักเตะที่ดีขนาดนี้สร้างความน่าตื่นเต้นในสนามได้ระดับนี้ จึงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในทีมคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ของโทรุโอนิกิ จุดเริ่มต้นของชนาธิปกับเจลีกนั้น เกิดขึ้นในปี 2017 เมื่อเขาย้ายจากเมืองทองไปเล่นให้คอนซาโดเล่ซัปโปโรแต่ผลงานไม่ดีนักลงเล่น 16 นัดยิงได้0ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ในปี 2018 ซึ่งเป็นซีซั่นที่ 2 ของชนาธิปกับคอนซาโดเล่ เขาเจอแรงกดดันรุมเร้าทุกทิศทาง แฟนบอลแซะว่าคอนซาโดเล่แค่เอาไปทำการตลาดในอาเซียนเท่านั้นแหละ ฝีเท้าไม่ได้เจ๋งจริงอะไรขนาดนั้น ขณะที่ชีวิตส่วนตัวก็เจอดราม่าเพราะเลิกรากับแฟนสาวเมพิชยนาถที่คบกันมา 2 ปีครึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นคอนซาโดเล่ยังเปลี่ยนโค้ชจากชูเฮโยโมดะมาเป็นมิไฮโลเปโตรวิชคือไม่รู้ว่าโค้ชใหม่จะใช้งานชนาธิปหรือเปล่า ท่ามกลางดราม่าทั้งหมดชนาธิปไม่ตอบโต้ใครเลยเขาซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมนอกจากนั้นยังรับฟังคำสอนของโค้ชเปโตรวิชที่บอกว่าเมื่อคุณเป็นผู้เล่นต่างชาติจะเล่นแค่ play safe แปะบอลเอาตัวรอดไม่ได้แต่คุณต้องโดดเด่นกว่าคนอื่นมีจังหวะยิงต้องยิงกล้ากว่านี้หน่อย นอกจากนั้นชนาธิปยังศึกษาภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมเพื่อสื่อสารกับคนในทีมจากที่พูดได้เป็นคำคำสามารถสื่อสารได้เป็นประโยคยาวๆคือทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้การเล่นดีขึ้น และในซีซั่นที่ 2 นี้เองชนาธิปก็ผลิบานเขายิงไป 8 ลูกกับอีก 2 แอสซิสต์พาคอนซาโดเล่จบอันดับ 4 ของลีกสูงสุดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรชนาธิปคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมซัปโปโรโดม MVP Award และติดทีมออลสตาร์ของเจลีกด้วย จากจุดนั้นเองคนญี่ปุ่นทั้งแฟนบอลคู่แข่งทีมอื่นและสื่อมวลชนให้การยอมรับว่าเจคือของจริงชีวิตของเขาที่คอนซาโดเล่มีความแฮปปี้มากขึ้นเจเป็นที่รักอย่างมากของคนซัปโปโร หลังจากเล่นที่ซัปโปโร 5 ปีเข้าสู่ปี 2022 ชนาธิปได้รับข้อเสนอจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ทีมเบอร์หนึ่งของประเทศที่เป็นเต็งแชมป์ทุกปีต้องการเอาตัวมาเสริมทัพแทนเรโอฮาตาเตะที่เพิ่งย้ายไปเซลติก อยู่ที่ใจของชนาธิปเองว่าจะเอายังไง ถ้าอยากยึดตัวจริงตลอดใช้ชีวิตแฮปปี้แฟนๆรักก็อยู่ซัปโปโรต่อแต่ถ้าอยากไปเอาแชมป์เจลีกให้ได้สักครั้ง การย้ายไปฟรอนตาเล่ก็สมเหตุสมผลกว่า สุดท้ายชนาธิปตัดสินใจย้ายทีมฟรอนตาเล่จึงจ่ายเงิน 4 ล้านดอลลาร์ 134 ล้านบาท ซื้อตัวมาร่วมทีมด้วยเป็นดีลที่ใหญ่มากของเจลีกในซีซั่นที่แล้ว จริงๆ มีเรื่องที่คนเป็นห่วงชนาธิปตั้งแต่แรกแล้ว อย่างแรกคือเรื่องของระบบการเล่น เพราะ 5 ซีซั่นที่เขาเล่นกับซัปโปโรเล่นด้วยระบบ 3-4-2-1 มาตลอดเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแต่กับฟรอนตาเล่ที่เล่น 4-3-3 คำถามคือชนาธิปจะไปยืนตรงไหน เมื่อแผนของทีมไม่มีมิดฟิลด์ตัวรุก แล้วเจจะยืน ปีก หรือมิดฟิลด์ตัวกลาง ดีกว่ากันนี่คือคำถาม ฤดูกาลแรกกับฟรอนตาเล่ 2022 ชนาธิปได้ออกสตาร์ต่อเป็นตัวจริงใน 6 เกมแรกของฤดูกาลแต่ผลงานถือว่าไม่เด่น เพราะทำได้แค่1แอสซิสต์เท่านั้นเขาเล่นแบบ play safe เล่นอย่างระวังส่วนหนึ่งเพราะแผนการเล่นของฟรอนตาเล่ที่ไม่เอื้อให้เจเหมือนตอนอยู่ซัปโปโรด้วย ชนาธิปมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บ 3 ครั้งตลอดปี 2022 ทั้งเจ็บน่องเจ็บกล้ามเนื้อและโคนขาหนีบทำให้เดี๋ยวลงเดี๋ยวพักขาดความต่อเนื่องจบฤดูกาลแรกเขาลงเล่นไป 16 นัดตัวจริง 15 สำรอง 1 และทำได้แค่แอสซิสต์เดียวเท่านั้น ที่สำคัญไม่สามารถช่วยฟรอนตาเล่คว้าแชมป์ลีกได้ด้วย ชนาธิปรู้ดีว่าฟอร์มของตัวเองไม่น่าประทับใจทำให้เขาตั้งใจอย่างมากในซีซั่นที่ 2 2023 เจถอนตัวจากการลงแข่งศึก AFF เพื่อโฟกัสที่สุดเพื่อให้ตัวเองคัมแบ็กกลับมาได้ในฤดูกาลใหม่ เจเริ่มซีซั่นด้วยความกระหายร่างกายเขาฟิตถึงขีดสุดแต่แล้ว 4 เกมแรกของซีซั่นโทรุโอนิกิเฮดโค้ชของฟรอนตาเล่กลับไม่ส่งชื่อเจลงสนามทั้งตัวจริงและตัวสำรอง 4 นัดแรกของฟรอนตาเล่ฟอร์มแย่มากชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ไม่มีเหลือแววของทีมลุ้นแชมป์ จากนั้นวันที่ 18 มีนาคม 2023 เกมเจลีกนัดที่ 5 เจได้กลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกในเกมเจอเซเรโซ โอซาก้า ชนาธิปได้เล่น 76 นาทีแต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเขาจ่ายบอลเข้าเป้าไป 89% ได้โอกาสยิง 3 ครั้งแต่น่าเสียดายที่ไม่เป็นประตูนอกจากนั้นยังวิ่งพล่านตลอดเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมได้ดีที่สุดของฟรอนตาเล่แล้ว แต่พอเกมที่ 6 นัดเจอคอนซาโดเล่ซัปโปโรเจก็ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองอีกท่ามกลางความสับสนว่าเขาไม่ดีพอถึงขั้นเป็นสำรองก็ไม่ได้เชียวหรือ ชนาธิปคัมแบ็กได้ลงเล่นนัดที่ 7 ของเจลีกเกมเจอกัมบะโอซาก้าและนี่คือเกมสุดท้ายของเขาในเจลีก ต่อมาชนาธิปได้เล่นแค่ในบอลถ้วยลูวานคัพเฉยๆส่วนในบอลลีกไม่มีโอกาสได้ลงสนามอีกแล้ว หลายคนก็ประหลาดใจว่าทำไมตัวอย่างเช่นในเกมนัดที่ 14 ของซีซั่นฟรอนตาเล่ไปเยือนโยโกฮาม่า AFC วันที่ 20 พฤษภาคมเกมนี้ 2 มิดฟิลด์ยาสุโตะวากิซากะกับชูอัลซิมิชอโดนแบนทั้งคู่เว็บไซต์ Yahoo Japan เขียนข่าวว่าคนที่น่าจะได้ลงคือชนาธิปเขายิงได้ในเกมอุ่นเครื่องกับ FC โตเกียวและแสดงให้เห็นว่าอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีมาก แต่พอวันแข่งจริงๆชนาธิปได้ลง0 นาทีเหมือนโค้ชไม่ต้องการใช้งานเขาจริงๆโดยที่คนอื่นก็ไม่เข้าใจเหตุผลว่าเพราะอะไรกันแน่ซึ่งสุดท้ายเกมนี้ฟรอนตาเล่ก็แพ้ 2-1 จุดแตกหักที่ทำให้ชนาธิปทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วคืออีก 4 วันต่อมาหลังจากไม่ได้เล่นในเกมเจอโยโกฮาม่า FC นัดต่อมาจะเป็นโปรแกรมลูวานคัพที่เจออุราวะเรดไดมอนด์ที่ปกติเจต้องได้ลงเล่นบ้างแต่คราวนี้เจก็ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและสำรองทั้งที่ร่างกายฟิตสมบูรณ์สุดท้ายฟรอนตาเล่ก็แพ้ 2-1 เมื่อเป็นแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นไอเดียของโค้ชเองที่ไม่ต้องการใช้งานชนาธิปจริงๆดังนั้นต่อให้เขาสู้แทบตายมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาในชีวิตชนาธิปไม่เคยได้ลงสนามน้อยขนาดนี้ในฤดูกาลนี้เขาได้เล่นแค่ 5 เกมเท่านั้นเจลีก 2 นัด ลูวานคัพ 3 นัดสำหรับผู้เล่นที่เป็นมืออาชีพและเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยไม่มีทางยอมได้ที่จะปล่อยให้ตัวเองเป็นสำรองแบบนี้ และอีกเหตุผลแฝงที่สำคัญเช่นกันคือในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงจะเป็นโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและชนาธิปที่จะอายุ 30 ในตอนนั้นก็อาจจะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วถ้าหากยังไม่ได้ลงสนามอยู่ตลอดแบบนี้ก็อาจไม่ได้เป็นตัวจริงกับทีมชาติเหมือนกัน ทุกๆเหตุผลหลอมรวมกันทำให้ชนาธิปต้องการย้ายออกจากฟรอนตาเล่การได้กลับมาเล่นฟุตบอลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเขาณเวลานี้ สยามสปอร์ตรายงานว่าชนาธิปกับโอนิกิปิดห้องเคลียร์กัน 2 ชั่วโมงโดยเจถามว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ก็ได้รับคำตอบว่าสิ่งที่ต้องการคืออยากให้เจเล่นเกมรับแบบหนักหน่วงแต่เจยังไม่สามารถทำได้แบบที่เขาต้องการ เมื่อชนาธิปคิดจะย้ายสื่อญี่ปุ่นรายงานว่ามีหลายทีมในเจลีกต้องการคว้าตัวไปใช้งานแต่ฟรอนตาเล่จะไม่ขายให้ทีมจากลีกเดียวกันดังนั้น choice ของเจจึงเหลือแค่ทีมไทยลีกซึ่งตามข่าวมี 4 ทีมคือท่าเรือทรูแบงคอกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบีจีปทุม แต่ปัญหาอีกหนึ่ง step คือฟรอนตาเล่ไม่ต้องการปล่อยยืมแต่ต้องการขายขาดอย่างเดียวด้วยราคา 2 ล้านดอลลาร์หรือ 70 ล้านบาททำให้ 3 ทีมแรกไม่เดินหน้าต่อเหลือเพียงแค่บีจีปทุมเท่านั้นที่พร้อมจะสู้ราคา และสุดท้าย BG กับฟรอนตาเล่ก็ตกลงราคากันได้ทำให้การซื้อขายเกิดขึ้นโดยชนาธิปจะกลับมาไทยลีกและได้ค่าเหนื่อยสูงถึงเดือนละ 1.8 ล้านบาทซึ่งเป็นตัวเลขสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักเตะไทย บทสรุปของชนาธิปเขาเล่นในญี่ปุ่น 7 ฤดูกาลลงเล่นทุกรายการทั้งสิ้น 146 นัดยิงได้ 18 ประตูแอสซิสต์ไป 23 ครั้งและสร้างช็อตมหัศจรรย์ play สวยๆขึ้นในสนามครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่คนญี่ปุ่นประทับใจชนาธิปจนวันสุดท้ายคือแม้จะลาทีมไปแบบไม่ค่อยดีด้วยการไม่ถูกส่งลงสนามแต่เขาไม่เคยพูดจาว่าร้ายโค้ชหรือฟรอนตาเล่ใดๆทั้งสิ้นชนาธิปกล่าวคำอำลาว่า วันนี้ผมตัดสินใจว่าจะย้ายไปร่วมทีม BG ปทุมผมอยากบอกว่าตั้งแต่ผมย้ายมาเป็นผู้เล่นของคาวาซากิฟรอนตาเล่ผมมีความสุขมากที่ได้รับสนับสนุนอย่างอบอุ่นเสมอแม้ผมจะมาอยู่ฟรอนตาเล่ไม่นานแต่ผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งโค้ชสตาฟและนักเตะรวมถึงพนักงานทุกคนในองค์กรแน่นอนผมจะสนับสนุนฟรอนตาเล่ไปจนจบซีซั่น ผมภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้มีชื่อในประวัติศาสตร์ของสโมสรฟรอนตาเล่ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและจากนี้ไปผมจะเชียร์ฟรอนตาเล่ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งให้กลับมาคว้าแชมป์เจลีกอีกครั้งขอให้ทุกคนโชคดี บทสรุปของเรื่องนี้คือเจปิดฉากช่วงเวลา7ซีซั่นที่ญี่ปุ่นคือถ้าให้พูดตรงๆโอกาสที่จะกลับไปญี่ปุ่นอีกครั้งในวัยย่างเข้า30ก็น่าจะยากแล้วเขาจะเริ่มต้นชีวิตบทใหม่กับ BG ปทุมด้วยเป้าหมายในการพากระต่ายแก้วกลับมาทวงแชมป์ลีกให้ได้อีกครั้ง ความรู้สึกที่อยากบอกชนาธิปคือไม่มีอะไรที่เขาจะต้องเสียใจหรือเสียดายการเลือกกลับมาเล่นฟุตบอลเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ชนาธิปไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ตัวเองที่ญี่ปุ่นอีกแล้วเขาคือนักเตะอาเซียนคนแรกและคนเดียวที่ติดทีมออลสตาร์เจลีกและเป็นนักเตะที่มีค่าตัวในการย้ายทีม3ครั้งมากเกิน200ล้านบาทนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆแล้ว การกลับมาประเทศไทยจริงอยู่อาจมีบางคนมองว่า downgrade ซึ่งก็เข้าใจได้แต่ขอให้เจอย่าคิดอย่างนั้นเพราะการกอบกู้อาชีพของตัวเองได้กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งเป็นสิ่งที่นักเตะคนหนึ่งควรกระทำอยู่แล้วดีกว่าสู้ต่อไปแบบมองไม่เห็นทางว่าจะไปอย่างไรต่อ สุดท้ายคิดว่าวงการฟุตบอลไทยควรขอบคุณชนาธิปครับที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศตลอดช่วง7ปีที่ผ่านมาทำให้คนญี่ปุ่นได้รู้ว่านักเตะไทยจริงๆก็มีคุณภาพเช่นกันและช่วยเปิดประตูให้นักเตะอีกหลายๆคนได้เข้าไปค้าแข้งในเจลีกแบบทุกวันนี้ เป็นกำลังใจให้ชนาธิปเสมอและจะรอดูความมหัศจรรย์ของเจกับเวทีไทยลีกระเบิดฟอร์มให้มันสุดๆไปเลย